ดู
นั้นนั้นกะนับหนึ่งฮอตสิบเอ้า ง่ายสุดหนึ่งฮอตสิบ นับได้เอาขนมไปเลย ไปนับได้หนึ่งฮอตสิบหนึ่งสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
ว้ายรู้สึกว่า
สิบ่ได้แจกคู่คนเลยวัน
เป็นหมดทุกคนเลยอะไรพวกนั้น แซฟแซฟเนาะ แซฟหลายนะทุกคนฮะ
เอาใส่ขโมยโดดปะ โดดโซ่ดู
ฮะ
โดดโซ่
โดนโซ่ดิ โอ้ยบางอย่างเขาเป็นแชมป์นะทุกคนเขาเป็นแชมป์ดินเต้นอย่างสมัยตะกี้ไม้ยื้อนี่โอ้ยเขาตีลังกาเลยว้าขี่โม
เสืออยู่บ่เสืออยู่บ่
ขี่โมเก่ง
เออบ่เสือโอ้เขาใส่หน้าเลยโอ้ยายเสียเสียง
เดี๋ยวไอ้ที่ถาม ระหว่างขนมกับนี้กับงัวตัวนั้น ตัวนั้นเนี่ยมึง น้องสิเลือกอันไหน
เลือกขนมอันนี้
เลือกขนมอันนี้เอาขึ้นมาเอางัว
อ่ะง่วงมีแล้ว
มาฟังทางนี้ อย่าฟังทางนี้ทุกคน
เอ๊ะมันต้องล่อมันต้องล่อกว่าคนบางคนแล้วนะจากมือหนึ่งนะ
เออนะ เป็นรถไถเลย เสียงเสียงเสียงเรานี่กันได้
สามคนนี้ร่วมเทียมกันเท่าใดบ่มีดอกว่าความสงบพี่น้องเอ้ย
สวัสดีทุกคนมันก็อยู่ในซ่องสาวคำม่วนเมืองลาวคนเก่าคนเดิมนั่นเองเนาะตอนนี้ก็คือใส่หมวกกันน็อกกันไปเลยนะจ๊ะตอนนี้เราก็คืออยู่ที่ฮ้านอ่ะค้าเนาะ ของบ้านแตนแม่นเนาะหรือว่าบ้านบ้านแตงบ้านแตนประมาณนี้ทุกคนก็คือเขาจะเข้าไปในบ้านแตนนะทุกคนก็ เขาก็จะซื้อขนมไปแจกเด็กน้อยนำแต่ว่าอยู่แถวพุ่นมันจะบ่มีร้านค้าเนาะก็เลยจะซื้อแต่ทางนอกเข้าไปประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวจะมาซื้อขนมนำกันนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะเลือกว่าจะเอาขนมอีกอย่างดีประมาณนี้ทุกคน โดโซดีโบโดโซ กันนัวอยู่เลยล่ะเซฟกินกับข้าวว่ากินกับข้าว เดี๋ยวเขาจะหาเลือกซื้อเครื่องทุกคน
พอสิจับใส่เลย
อีกเนาะ เอาประมาณนี้ทุกคน
มันเบิดละค่อยนะ <laughs> บ่ไหว
ตื่นอีกตื่นอีก ซื้อขนมขนมไปค่ะ อันนี้มัน อันนี้ก็แซ่บดีนะทุกคน โอ้ ขนมมังคี
อ่ะ
เอาขนมลิงนะ
ไปเลย
ขนมลิงมังคีมังเงียว ของแม่นะทุกคน จะประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้จ้า
คืออยู่บ่ล่ะ
เซฟเยอะละขนม
ไม่บ่
ขนมที่เราซื้อเนี่ยก็คือเราชิมจนหมดแล้ว
โอเคตัวใดตัวว่าแซ่บเอาเลย
เราแบบทดสอบมาอ่ะตั้งแต่สมัยยังน้อยทุกคนก็คือบ่เป็นพิษบ่เป็นภัยขนมมัน <laughs> แซ่บหลายนะจ๊ะ
อี
เอา
อี
เอา ให้อายเพิ่นใส่ให้นะทุกคน
นมนมปะนม
เอาอย่างอีก
มีนมนี่น้อยปะ
ซื้อนมเหรอนี่นมทางพูดนม ไปเอานมนำทุกคน
เออนี่นี่แลตาซอย ตะกมอนตะกมอน
ไปตะซอยห้าบาท มียี่สิบห้ามิลลิลิตร <laughs> ของเพลงมันดู
หก
นมเล็กซอย
สองสี่หกแปดสิบ
ประมาณนี้สามสามแพ็คเนาะทุก
นี่เนาะ
ไป
ลูกอมเขาจะบ่เอามันจะเจ็บแค้วนิดน้อย
เดี๋ยวเป็นเขี้ยวแมง เดี๋ยวฟันฟูพันฟันฟันผุประมาณนี้ทุกคน
เอานมนำ
ไปถือให้อายคนไหลเนาะ
เอาอีกปะ
พอพอแล้วบอก
อีกน้อยหลายปะ
โอ้โหว่าจำนวนเล็กน้อยหลายปันใด ตัวนี้เอาเนาะ
นี่บอก
อ่าโอเค
ได้อยู่เนาะ
ได้แล้ว ไป
สวย
เจอเด็กน้อยหนึ่งกลุ่ม
สบายดีแล้ว
<laughs> สบายดีก่อน สบายดีบอกแล้วว่าสบายดีโอ้ยหนกงามแท้ อ๋อมีแต่คนจิ้มลิ้มทุกคนปะนะก็คือเฮาว่าว่า มาเอาขนมเด้อก็คือปุ๊บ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 มาเลยนี่ก็คือเขาจะมาเอาขนมให้น้องๆนะทุกคนนี่เขาก็ซื้อมาหลายกันเลย เดี๋ยวท่านะทุกคน เดี๋ยวท่าเดี๋ยวท่าแป๊บนึงเดี๋ยวขนมมาเดี๋ยวขนมมา โอ้คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะขนมเว้ยว้ายขนมคุณน่ะเอาเดี๋ยว เราจะหาพิธีบอนเปิดอ๋อมันมันไฟนอนอยู่นะฮะ
พาไปพุ้น
นอนรับแท้ไปดิไปมากินขนมกิน
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไปปลุกน้อง นี่สบายป่ะ สบายป่ะดู เหลือนอน เป็นการนอนที่แบบ นอนแบบบสนเลย เอาขนมกู้อ่ะ
เอา เพื่อเด็กจะกินขนม
กินขนม
กินขนมปะ หิวปะกินขนมปะมาเร็ว
เฮ้ยกินขนม
มาเร็วมาเร็ววันนี้สาวขมวนเมืองลาวมาแจกขนม
เอานมเลย นี่เขาจะมาแจกขนมน้องๆคน ใครมาก่อนก็ได้เขาก่อน นี่งามอีหลีอ่ะ ไว้ละเฮ้ยไปไหนก่อน
ถูกไหม
นบก่อนเนาะ เอาเร็วละเอาละ โอ้
นบแม่เนาะ
นบก่อนนบก่อนนี
นบนบเอ่
แบบอย่างนบแบบอย่างที่ดีโอเคอ้าวนบก่อนนี่เย้
อ
อ๋อ อันนี้นบมาแต่แต่พูดนะทุกคน อ่ะ อ่า ไหน
เห็น
คนไหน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 
เห็น
นี่
เห็นเดมอีนะ
คนไหน อยู่นี่สองคนอ่ะ
เอาป้อนนะเด
นบนบนบอ่า
มาเข้าไป
ป้อนเห็น
ส่วนสองคนนี้ยังไงดี
เออ กินการอยู่อย่าเขา
ยังไงดีทุกคน
เขาวางไว้ข้างๆเขา
ยังไงดี
เออวางไว้ข้างๆพอดีเลย
ยังไงดียังไงดี ยังไงดี โอ้ ตื่นขึ้นมาแล้วอ้าวขนมมาจากไซวะ
งานแต่มันถือให้ก่อนเลย
เอ้า มาจากไซวะเพื่อนพยายามมาให้อะ นี่ประมาณนี้ทุกคนอ่ะนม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 
นมพอกันปะ
นม
แจกไปเลย
นมอ้าวคนละกล่องให้เข้ามา
เอานบนบงามๆนบงามๆอ๋อต่อแถวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อแถวต่อแถว
นบก่อนนบมา เอาแถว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 
ต่อแถวอ่าเลี้ยงแถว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 เออเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
เรียงแถวเลยอ้าว
เอาเอ็กเด็กมึงเด็ก
โอเค
อ่า
เนาะเลยเห็นแล้ว
โอเคโอเค
เออช่างมันเองเด็ก
เออนี่นบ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 เนี่ย
เนาะมันได้เพ่งแบบนั้นโก้โก้
นบงามหลายเออมามาฮอปมาฮอปใหม่ก็คือแบบฮู้กันฮู้การนบแล้วทุกคน อ่ะโอเคอ่ะนบละนบอ่า
อย่าไปเอียกุ๊กเลย
หนักโอ้ได้ละได้ละ
ตอนนี้
เดี๋ยวแกะก่อนแป๊บนึง
คบกันบ่ล่ะ
ครบอยู่บ้านนี้ใช่ไหมนบก่อน
คบคบ
อ่าไออันนี้มันเป็นอย่างให้อภัยเนาะถึงมนบกับน้องคนนี้นะอ่ะ
นบเด้อนบ นกงามๆเออนกงามๆดู
ว้าย นกงามงาม
นกงามๆอันนี้เอ้ยเออเอ้ย
อ้าว นี่อ่ะละ เนี่ย
เดี๋ยวจะ
อืมเอาเอาไว้ในมือ
กบอีกเลย
ก็เหลือเหลือสองคนคือเก่าเลยคนก็คือแบบอ๋อแบบครบถ้วนเลย
คือเก่า ตื่นมาเอา
ครบถ้วนเลยฮะเดี๋ยวเก็บเนาะเอามาเก็บ
เทวดาอะไรเสกขนมมาให้
เป็นไผ่วะ
<laughs> โอ้เสือนอนกินเลย
ไผ่วะเอาขนมมาให้ทุกคน น้องยังนอนอยู่นะอ๋อ เดี๋ยวก่อนจะไปก็คือกินโซก่อน
อ่ะกินโซ่อ่ะ
กินโซก่อนกินโซก่อนนะกินโซแกะแกะโซก่อนไหม แกะโซกินโซมาเซฟบ่
อ่ะกินโซ่แล้ว
อันขนมที่กินนี่ก็คือแบบเลยคัดสรรมาอย่างดี <laughs> บ่มีบ่มีผิดบ่มีภัยเลยนะอ่ะกินเลยกินเลย
อืม
เหี้ย
ยังไง
แซ่บบ่
รสชาติ ได้ไหมแซ่บอ่ะ
แซ่บปะ
น้อย
แซ่บก็คือว่าตอบว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
นี่แซ่บ
อันนี้อีหยังนี่อันนี้น่ะ
อ๋อลิ้นเต้นยางโอ้เขาก็ลิ้นเป็น
โซ่
โอ้
โซ่
โซ่ค่ะลิ้นเต้นยางโซ่เนาะพูดนะพูดนะเดี๋ยวน้องๆลิ้นเต้นยางโซ่นะทุกคน เฮากับแซมผู้ใด เฮากับแซมเต้นยางผู้ใดนะ นี่น้องๆลิ้นเต้นยาง
โอ้
เอาเลยเอาเลยเลย
นะ เอานำอยู่นะ
เอาเลยเอาเลยโอ้ยแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้วนี่คุณนะเออ ให้อภัยมาเป็นยังคุณนะคุณนะคุณนะ แซฟแซฟเนาะ แซฟหลาย
โดดปะ
ฮะ
โดดโซ่ดู
ฮะ
โดดโซ่
โดนโซ่ดิ โอ้ยบางอย่างเขาเป็นแชมป์นะทุกคนเขาเป็นแชมป์ดินเต้นอย่างสมัยตะกี้ไม้ยื้อนี่โอ้ยเขาตีลังกาเลยว้า
เสืออยู่บ่เสืออยู่บ่
กี่โมง
บ่เสืออู้เขาใส่หน้าเลยอู้อย่าให้เสียชื่อเสียง
เอ้าอีลี่อีลี่นี่ อีลี่นี่ นี
โอ้ต่บมือตบมือ เย้
น้องตื่นได้หาน้องไข่เลย ประมาณนี้นะทุกคน เซฟกันไปเลยจ้าโอ้ยกินกินแต่อย่างไม่เมื่อยนะโอ้ย ไปกินขนมอีกโอ้ยแซ่บแซ่บอีกคักเลยเติมพลังนะทุกคนนี่กินขนมแล้วก็ลิ้นเต้นยางต่อนะทุกคนนะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวได้แล้วบ่อันนี้โอ้อันนี้กินเยอะ
ได้แล้วได้แล้วได้หมดทุกคนเลยโอ้ ตอนเดินคนตื่นมาเนาะน้องที่นอนเนาะ อ้าวขนมมาใช่เหรอ
อย่าไปแย่งน้องนะ
อืม ดูก็นอนเลี่ยอะไรทุกคน
อย่าไปแย่งน้องนะให้น้องตื่นมาแล้วกันน้องผู้ใดผู้ใดร้องเพลงเปลี่ยนอยู่นี่ ร้องเพลงเปลี่ยนมีขนมให้อีก
มีสุดพิเศษ
มา เดี๋ยวเร็วขอขอคนนึงมาผู้ใดร้องเพลงเป็นมานี่มานี่ มานี่จักเพลงหนึ่งจักเพลงหนึ่งอ่ะมาจักเพลงหนึ่งอ่ะมาเร็วคนนี้ก็ได้มาคนป้าแดงๆนี่นะอันนี้ป้าแดงๆป้าแดงแดงอ่ะสีชมพูมานี่มานี่เอาร้องเพลงแล้วมา เอาร้องเป็นปะเพลงอย่างก็ได้
เพลงอะไร
เพลงอย่างก็ได้เอาเร็วเดี๋ยวมีขนมให้เดี๋ยวเอาขนมให้อีก เร็ว
นั้นนั้นกะนับหนึ่งฮอตสิบเอ้า ง่ายสุดหนึ่งฮอตสิบ นับได้เอาขนมไปเลย ไปนับได้หนึ่งฮอตสิบหนึ่งสิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้ายรู้สึกว่า
แจกทุกคนเลยว่ะ
เป็นหมดทุกคนเลย นึกฮอตเศร้าเอาอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเอาขนมก่อน
เอาขนมก่อนเอาขนมก่อนมาแจกอีกนะ นี่น้องเปิดกันนับหนึ่งฮอตสิบทุกคนนะเดี๋ยวได้ของแจกตื่มนี่เนาะโอ้ย โอ้ยมาซาผู้นั้นมาซาผู้นั้น ผู้น้อยๆเอ้าอยู่ๆกับเอ้าอ่ะทั้งพี่คือกินขนมอ่ะทั้งคือไม่ได้กินผู้น่ะ อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าจะหน่อยถ้าจะหน่อยเนาะเดี๋ยวถ้าเอาขนมตื่มอีกนี่น้องๆก็นั่งกินแบบ เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเลยคุณอา
เฮ้ย ดูอะไรเจ๊
โอ้ขนมนี่ก็คือแบบเขาการันตีมาเรียบร้อยว่าต้องแซ่บนะทุกคน อ้าวเรียนคิวนะจ๊ะจุดนี้จ๊ะจ๊ะเรียนคิวก่อนเรียนคิวก่อน
ด้วย ด้วยด้วย
โอ้เพิ่นนี่ถือถือเงินมาซื้อพร้อมเลยเดี๋ยวนี้โอ้ธรรมดาได้ดิ
เรียนเป็นแถว แถวเรียนคิวคิวเรียนคิวเลย
มั่ง เออแค่ปะ
เรียนคิวก่อนอ้าวคนไหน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 อ่าทางหน้านี่ก่อนเสื้อสีบัวนี่ก่อนนี่อ่าเพื่อนเป็นผู้น้อยเนาะผู้น้อยแล้วกับผู้น้อยของผู้นั้นอ้าวเดี๋ยวจะว่าเรียนคิวก่อนอะ
เฮ้ย จะป้อนอันนั้นก็ได้นะ
นบก้อนนบก้อน
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบใจขอบใจก่อนแต่ว่าคนนี้อนุโลมให้โอ้แต่ก็ยังนบอยู่ทุกคน
เฮ้ยกับ โอ้ เอาเกิม
อนุโลมให้ว้า นี่ อ่ะ เอาละนี่
มาบุกูกูเลยกูเวเจ
อ้าวพออยู่บ่นี่เนาะอ้าวคนนี้ก่อนละเออเดี๋ยวเรียนคิวเรียนคิวบ่เป็นอ่ะ
เออกูเป็น
อ้าวนี
กูกูกูให้
่ แล้วคนไหนจึ๊บ จึ๊บอ้าวให้น้องคนนี้ก่อน อ้าวละนบโอเค อ้าว อ้าวหน้า ตึ๊บตึ๊บเฮ้ยบ่เห็นเอ้ย บ่ได้ทุกคนนี่เหลือทงเดียวที่จังใดดี นี่ คือ
เทวดานอนอยู่ฮะ
ผู้น้อย คนใดดีล่ะ
เด็กเบิ้ลเยอะ
คนนู้นหรือคนนี้
โอ้คุณเหรอโอ้
คนนู้น
คนคุณหรือคนพีอ้าวคนคุณก็ได้เนาะคนนี้คือคือว่านอนละ อ่ะเขาก็นอนพี่ก็นอนไปไปนะคุณ
ดำเด็กอีเจียเลยจะเดียเลยมาอ้วนดู
เป็นการนอนที่แบบรู้สึกว่าเขาเขาอยากสะอ่อนนะทุกคน นอนแซ่บอี
ยิงเขาเยอะ
เห็นน้องนอนเลยอยากนอนเลย เป็นนะทุกคน
เอ็ดมาด้วย
นอนรับฝันดีกันเลยจ้า
ตั้มก็มา
เห็นน้องๆได้กินขนมเขาก็รู้สึกดีใจนะทุกคน
นี่จะพูดว่า
กินกันแบบอิ่มหนำสำราญกันเลย
ลูกผู้เดียวได้เนี่ยผู้ขึ้นก้อนก็ขึ้นเทิงเหรอวะ โว้ย อ่ะอย่าขึ้นสูงไรไหมเลย เออประมาณนี้ประมาณนี้โอเคโอเค โอเค
โอ้เรียนเรียนเลย
เข้าไปน้ำไกลๆเออ
เข้าไปเข้ามุด
หนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวเรียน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 หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
มามาลูกพี่เดี๋ยว
อย่าเพิ่ง
สามนี่
ต่อน้ำนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะนี่ค่ะนี่ สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
ต่อน้ำนะ
อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง เย้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สี่ห้าพอแล้วบ่ <laughs> ทงขนม กินแล้วบ่ให้ทิ่มซะทรายเด้อ
โดย
เก็บไปเมียนเป็นที่บ่อนที่สามารถจูดได้โอเค
เห็นบ่ กินขนมแล้วเอ๊ะจังไดทิม
จิ้ม
เอาไปทิ่มเป็นม่อนเด้อ
ซะทิมซาไส้บ่ ทิมซาไส้
บ่ให้ทิ่มซะทรายเด้อ
ไปมัดไว้ <laughs> เอาไปมัดใส่ถุงไว้เด้อ
บ่ทิมเสร็จแล้วก็ไปซะไส้เด้อกองไส้อะรู้จักอยู่บ่โอเคเนาะเอายกมือบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
ทิ่มทิ่มซะทรายบ่ทิ่มไปซะทราย
บ๊ายบาย ไปก่อน บาย
เอ็ดละดิบ่
<laughs>
ความแท้ดูนะ
โอเค มาแล้วอุ้ย
โอ้ย อ้าว นี่
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยๆอยู่
ว้าย <laughs> แดดฮ้อนเออโอเค
น่ะ อ้าวว้าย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 พูดหน้าตาปุตตะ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 จิ้มลิ้นทุกคน
โอ้ระวัง <laughs> ว้า โอเคฮ้อนเอาปิดคือเก่า
ปิดเล่ปิดเล่นี่อ่ะเอาขนมให้
ยังน้อยอยู่ตัวอ่อน
ขนมกับ
ใจเด้อ
โดย
โอเค ยังเอาปะ
ฮะ อิ่มใจนะทุกคนได้มีการแจกจ่ายเนาะแบ่งปันกันกินนะทุกคนเนาะถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆกะมีความสุขเนาะสำหรับเราเนาะทุกคน แล้วก็สำหรับคนอื่นที่แจกก็มีความสุขเช่นกันนะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน
เดี๋ยวมาจะใส่
มาจากเรียน
โอ้ โรงเรียนเดี๋ยวไอ้ที่ถาม ระหว่างขนมกับนี้กับงัวตัวนั้น ตัวนั้นเนี่ยมึง น้องสิเลือกอันไหน
เลือกขนมอันนี้
เลือกขนมอันนี้เอาเขาบอกงัว
อ่ะง่วงมีแล้ว
เอาเอาไป
งัวมีแล้ว
เอ
เออ
อโอ้โหทางนี้นะมาทางนี้มานี่มานี่
ตลาด
มาทางนี้ก็ได้เนาะ
อ้าวนางเน็ต้
โอ
อันเน็ตเบิ่งเบิ่งสบายดีเพิ่นไหมลูก
สบายด
สบายดีลูก
ี
สบายด
สบายดี
ี
โอ้เป็นตะแพง
นักเรียนเลย
งัวเงียเลย
แถนักเรียนนี่
นักเรียนเลย นักเรียนเลย
อู้นักเรียนกำลังมาเป็น
โอ้เด็กมาหลาย
อู้บักลายเขา
สายเลยทุกคน
อ่ะจังหน่อยจังหน่อยนักเรียนมาหลายสิบ่มีขนมเจี๊ยบบอกคำสุดท้ายแล้ว
กำลังเลย
อ่ะให้น้องซัก
อ่ะขอบใจลูกขอบใ
ขอบใจ
เอ
จ
อตั้งใจหิน
โดย
เฮาเฮาเคี่ยวเฮาเคี่ยวไปยังเพราะว่าเด็กมาหลายเฮาเบิดขนมแล้ว
บ่เหลือแล้ว
หมดเหลือแล้ว
อ้าวทุกคน สถานีต่อไปก็คือ <coughs> ไปหาวัดไปหาอ่าวัดประมาณนั้นทุกคนมีเส้นทาง ทางลงมา โอ้ ลุยน้ำจ้าลุยน้ำ คุณนะคุณนะ
ดีเลยเฮา บายมาก
ป้า เพื่อนหลังนี้เขาหากเฮ็ดใหม่เบิ่งทรงนี้
เออ
ก็คือแบบไม่เป็นยังเด็กทุกคนยังมันแล้วซ้ำ น้ำอีกแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
น้ำอีกแล้ว
อย่าเพิ่งเขาตั้งสติก่อน
แคม
ไปแคมหรือกลาง
<laughs> ไปแคมดีกว่าทุกคน
แต่ว่าไอ้ว่ากลางน่าจะดีกว่านะ
หวาย
<laughs>
<laughs> ไปทุกคนได้เวลาลุยน้ำอ่า บอลที่สองนะทุกคน
นะ กลางเลยบ่ เฮ้
ทางคุณกับเสีย
ย
<laughs>
ไป
ผ่านแล้วไปงัวแถวนี้ก็คือหลายแห่งทุกคนเพราะว่าบ้านนี้ก็เจ้าก็เลี้ยงงัวหลายอยู่ได้ล่ะอืม
งองัวนั้นหายากลบเด้อลูกพี่ลบเด้อ
ทางนี้ก็จะเป็นสวนมันต้นนะทุกคนเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแบบเส้นทางที่เราไปน้ำกวงนะทุกคนอยู่ที่บ้านโด่งนะสไตล์ไปนั้นเลยอ่ะนี่ตอนนี้ก็คือลมแห้งนะทุกคนลมเย็นเย็นลมพัดนี่ก็จะเป็นป่ามันต้นทั้งหมดเลยมีอยู่สองฟากเนาะฟากนี้ก็คือเดียวน้อยหนึ่งแต่ว่าบ่หลายสัมภาคหนึ่งไปพอดีทุกคนเราจะเข้าป่าแล้ว <laughs> เส้นทางปันไปให้นะทุกคนเลย
ว่ายเตียงถ้ำหน้ากายคุณผ้าเฮ้าไปเอ็ดใส่
แถวนี้ก็คือกระต่อไม้หลายนะทุกคนสอนไม้เนาะเอาไปเฮ็ดปลาฟืนต้มเหล้า <laughs> มันอย่างก็เป็นอ่ะเป็นวัตถุสิ่งของที่จะนำไปใช้ในอันในเฮือนของเราได้หมดเลยทุกคนนี่ประมาณนี้
ฮะ
เป็นจังได้
จังไหน
เป็นจังได้ล่ะคักอยู่บ่
<laughs>
ย่างมาบ่โหดปานใด
อืมนี่นี่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนากับเจ้าเนาะทุกคนก็มีห้อยตีนงัวมีบ่ห้อยตีนงัวทุกคนนี่ก็ยังยังแบบลุยไปอะนะ
แม่ หน้ามันเอ้า
มาฟังทางนี้ <laughs> เดี๋ยวมาฟังทางนี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาฟังมันเบื้องหลัง
เฮ้ยเมา เมาเมาแต่เก็บเมาแต่เก็บภาพพี่น้องเลยสุดยอด
แล้ว
เออ
โอ้พอแล้วคุณน่ะคุณน่ะทุกคนต้นดอกจำปาโอ้นะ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 
เย้
พอแล้วพอแล้ว
เราทำได้
สีทนได้พนาทุกคนมาฮอตแล้วนี่อันนี้ก็จะเป็นนี่ไอแต่ว่าจะมีวัดอยู่ทางด้านนู้นนะด้านพูนนะทุกคนเลยแต่จะมีพระอยู่ด้านพุ้นนะทุกคนซึ่งอันนี้ก็จะแปลกเนาะเพราะว่าเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออยู่วัดภูจำปาสักเนาะทุกคนเพราะว่าบ่เคยเห็นดอกจำปาเนาะเป็นต้นดอกจำปาที่ป่งอยู่แถวตามโง่นหินแบบนี้ทุกคนก็คือแปลกดีทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจทางในกันนะไปเบิ่งเพื่อเป็นบุญตาประมาณนี้ทุกคน
ไป
ไปเข้าไปดีกว่า
เดินก่อน
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันทุกคนจะเป็นยังไงเนาะ นี่ทางก็จะเป็นประมาณทุกคน
แม่นบ่เตียงคำสิพาเฮามุด
จะไต่พาไป
มันดอกจะป่ายเทิง
ประมาณนี้
เข้าหินปูนนะ
จุดนี้เป็นจุดที่
เดี๋ยวไป
หนุ่มลาว
กราบไหว้พระกันประมาณนี้ทุกคน
ระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ
หนุ่มลาวกับมาไหว้พระก่อนที่หนุ่มไทยจะกลับไทยเนาะแต่มื้อนี้เราพาทางสาวลาวของเราให้มามื้อนี้ก็ได้
โอ้โหโอ้หนามตัวนี้
โอ้ย
ทางด้านในทุกคนจะเป็นประมาณนี้
จังได โอ้ยฝนสิตกนี่นะ
โอ้ยบ่
โอ้
โอ้
พูดนะ คือในอ่ะ
งาม ข้ามมาฝั่งนี้ว่ะ
เมืองเข้าในเมืองหนึ่งเลยนะ
เมืองลับแล
อ่ะ
เต้แท้จริงเลยบ่อนทางบ่อนทางเข้า
น่าจะประมาณนั้นเถอะ
โอ้โอ้ยง่ายๆกับมา
เออ เออไอเตียงเอาอีกแล้ว <laughs>
เออ ง่ายๆกับมาพาเฮามาเลย
จริงทางมันพี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าเป็นยังเนาะ
ทางมันปิด
มันคือการออกกำลังกายนะทุกคนเราสิคิดใส่ประมาณนี้เนาะ <laughs> ถึงจะมีทางกับอย่างนะทุกคนนี่ นี่โอ้ บรรยากาศคือดีนะทุกคน
วัดป่า
เข้ามาปุ๊บก็คือแบบคืออยู่ในเมืองหนึ่งอะประมาณนี้ทุกคน
อันนี้คือเมืองของอ่าพังคี
อ๋อประมาณนะคะก็ว่าอยู่เด้อ
อ้าวผาแดงกำลังไอ้อยู่ใส่เด้
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า
กำลังมาบ้าวเตียงสิเป็นพังคี
อ้าวมีดอกจำปาแล้วทุกคนพูดนะ
เดี๋ยวเรามาเล่นละครกันเนาะ ตำนานรักผาแดงนางไอเออ
ดอกจำปางามๆทุกคน ดอกจำปา งามหลายแล้วทุกคนนะพูดนะ
ผาแดง
แถวนี้ก็จะเป็น
แล้วก็
ต้นดอกจำปาล้วนๆเลย
ให้น้องฟาดเป็น นางไอ
มันทางด้านเทิงเนาะนี่
ปกตินี่
ฮะ
มาเรื่องยามนี่มีกล้วยไม้เต็มเลยเห็นบ่
เขาเห็นเราเป็นพระนะทุกคนทางใน
แม่นบอก
โอ้มีกล้วยไม้นำทุกคน
เห็นบ่ กล้วยไม้เต็มเลยแล้วจะมีดอก
มีกล้วยไม้นำพุ่นนะมีดอกอ่ากล้วยไม้เนาะ
งามเต็มเลย อ่าส่งมา
พุ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามชาวบ้านก่อนว่าเขามาเดือนใดจะมีดอกกล้วยไม้เต็มเลย
คือว่า
อ๋อ
มาเดือนใดที่ดอกจำปาบาน
เดือนใด
เดือนใดดอกจำปาบานเดือนใด
จังว่าให้ เอฟ ซี บอกเขาเนาะ
ปีใหม่
อ๋อปีใหม่บ่
แม่น
น่าจะเป็นสงกรานต์เนาะ
แม่นน่ะสงสงกรานต์ก็คือออกดอกเลยทุกคน
โอ้ หน้าฤดูร้อน หน้าเออหน้าฮ้อน
น้ำตาลหน้าฮ้อนหน้าฮ้อน
แม่นหน้าฮ้อนเนาะเฮาน่าจะมาเฮ็ดบุญอยู่นี่เนาะเพราะว่าสงกรานต์
นี่แม่นเขาเจ้าคือคน
เออ
เฮาแม่น
แถบนี้นี่เขาเจ้าจะมาส่งพระอยู่นี่เหมอ
แม่นบ่
แม่นอ๋อ
ทางพี่น้องบ้านแตนบ้านนาดีส่ง
อ๋อ
ถ้านั้นก็ฮอนยามปีใหม่เนาะทุกคนเฮาจะมาเฮ็ดบุญแล้วก็มาส่งพระอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคน
พระอยู่นี่ เห็นบ่ดอกกล้วยไม้เหรอพี่ อ่ะ อ่ะเต็มเต็มลังผาเลยหั่น
คันเป็นไปได้เนาะ
โอ้กล้วยไม้ยังหมดเลย
กล้วยไม้บ่ได้น่ะ
กล้วยไม้ทุกคนคุณนะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกเฟิ่งภาษาบ้านเฮาน่ะ
ไปเดี๋ยวสิขึ้นไปก่อน
เป็นกล้วยไม้เนาะนี่
ดอกเฟิง
ทางในก็ทางด้านในก็จะมีพระนะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเนาะ
เมืองพญา นคราช
เบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออยู่ทุกคนเป็นแบบบ้านเมืองของอ่า
เมืองนาคี เจ้าเป็นผาแดง เจ้าเป็นผาแดงเด้อ
ชาวนาคีนาคาประมาณนี้คือในหนังเลยแหละประมาณนี้ทุกคน ก็เป็น
อ๋อตรงนี้เนาะ
อ่ะ การมาของเฮาครั้งแรกเนาะซึ่งก็เป็นบุญตาอะไรประมาณนี้ทุกคนซึ่งมันก็แปลกดีทุกคน เฮาก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อนะทุกคน ทุกการเดินทางของเราก็จะมีแนวแปลกๆนะทุกคนแนวตื่นเต้นตื่นเต้นมหัศจรรย์หลายหลายหลายอย่างนะทุกคนทางนั้นเทิงก็จะเป็นกล้วยไม้ทุกคนแต่ว่ายังมันออกดอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกจำปาทุกคน
เอ้ยได้แต่ละแถวนี้ละ
ก็น่าจะ
นี่นี่นี่
เดือนสี่เดือนปีใหม่พุทธคนน่าจะออกดอกประมาณนี้
ย่อยลงมา แม่นแม่นดอกเพิ่งดอกไม้บนนั้น
อ๋อ
นี่น้องป่าน
เออ
กล้วยไม้ดอกเพิ่งเลย
อืม
เออ
บัดฮอนยามมันเป็นดอกนี่เต็มเบิดเท่านี้น่ะ
โอ้
มหัศจรรย์
อืม
น่าจะงามเลยแหละโอ้โคตรงามเลยแหละทุกคน
มหัศจรรย์ตรง มหัศจรรย์ตรงต้นร้านต้นจำปานี่แหละคือหลายแท้
โอ
อ๋อ้
แมน
แต่ป้องในง่อนหินนั่นแหละ
แมนก็คืองงเลยแหละ
เห็นบ่นี่นี่นี่หินบัดนี่ไอ้นี่
ต้นเป็นเป็นหินนะทุกคน
นี่ เห็นบ่นี่
ก็คือออกอ่า
เออ
ออกต้นอยู่แถวนี้ทุกคน
ออกในหินเลยเห็นบ่
นี่นี่ นี่ นี่ นี่
น่าจะเป็นวัดเก่าบ่ฮะ
เป็นมองที่พระเคยมานั่งวิปัสสนา เฮ็ดกรรมฐาน
ประมาณนี้เนาะ
นั่งสมาธิประมาณนี้
เอาไปกราบไหว้ทุกคน
ขึ้นไปกราบขึ้นมา เดี๋ยวให้น้องไปอยู่กราบก่อน
โอ้พระพุทธรูปก็งามนี่นี่ โอ้งามมากอ่ะ โอ้งามจริง
เพิ่นว่าแต่ก่อนมีพระเก่า
เออพุทธรูป
มีพระองค์เก่าแต่ก่อน
อ๋อแต่ก่อนมีพระองค์เก่า
อ่าแต่แต่บ่แม่นพระใหญ่
อ๋อ
เป็นพระเล็กๆสร้างขึ้นมาใหม่
อันนี้คือสร้างสร้างอีกเทื่อหนึ่ง สร้างครอบสร้าง
ปีสองพัน
กราบไปที่เรียบร้อยทุกคนก็คืออิ่มบุญอิ่มศีลกันไปเลยนะจ๊ะนะ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะ พระด้านในทุกคน จะมีพระองค์น้อยองค์ใหญ่ได้เลยล่ะ
วันนี้มันไทยบ่
ไม่ได้แล้ว
สาธุทุกคน ผู้รักหักเหลี่ยม
สักเดี่ยวอย่างอีก
อธิษฐานมาเป็นไง
อ้าวรู้สึกว่าไอ้เตียงแล้ว มีการเก๊กหล่อเกิดขึ้นนะทุกคนพูดนะโอ้พูดนะพิงอันต้นจำปาทุกคนพูดนะโอ้โคตรหล่อเลยพูดนะ
ฮะ เว้ยมันต้องหล่อมันต้องหล่อกว่าคนบางคนแล้วนะจากมือหนึ่งนะ
พูดนะ เป็นรถไถเลย เสียงเสียงเสียงเรานี่ก็ได้
คันสามคนนี้ร่วมเทียมกันเท่าใดบ่มีดอกว่าความสงบพี่น้องเอ้ยมีแต่ความฮาเกิดขึ้น เฮ้ยอันนี้เห็นบ่มีแตกอีก ทุกครั้งเลย
มีการบุบบุบสลายยังพันบุบสลายนะมีแต่การบุบกันบุ้มประมาณนั้น
เออ แตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แต่วิวงาม
แม่งามหลายเลยทุกคนปะนะ
นี่ดอกจำปาเพิ่นเอาออกแน่เลยฮะแต่ก่อนฮกเบิดเลยแถวนั้นน่ะ
อ๋อ ได้ตัดออกแน่เนาะ
แถวแถวขี้ขี้ดินขี้หินแถวนั้นน่ะมันเป็นลานหินเบิดนี่น่ะ
อืม อืมนะนะ
เพิ่นเอาออกแน่แล้วแต่ก่อนเต็มเบิดแถวนี้น่ะ
อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้ลงมา อ่าจากด้านเทิงนะทุกคนเพื่อกราบไหว้องค์พระนะทุกคน ซึ่งก็เป็นการแปลกเนี่ยแหละเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นต้นจำปาเนาะที่แบบเกิดอยู่ในตามโขดหินแบบนี้ทุกคนซึ่งเบิ่งไว้เบิ่งมาก็คืออยู่ในวัดภูจำปาสักประมาณนี้ทุกคน ซึ่งก็เป็นการแปลกดีนะสำหรับเราเนาะ นี่ก็เป็นการมาครั้งแรกนั่นเองทุกคนก็มากราบไหว้องค์พระทางด้านในนะทุกคน นี่แล้วก็ทางด้านนั้นก็จะ มีอ่ะต้นอ่ะ กล้วยไม้ทุกคนนี่แต่ว่ายังวันออกดอกเนาะแต่น่าจะ อ่าถ้าฮอตยามที่มันออกดอกเดี๋ยวเราจะกลับมาแน่นอนนะทุกคนเพื่อมาเบิ่งความสวยงามของ อ่า ดอกกล้วยไม้ทุกคนนี่แล้วก็ดอกจำปานํทุกคนเนาะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาอีกฮอปใหม่นะทุกคนนี่ ส่วนคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปายคนนี้จ้าพบกันในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับ บรรยากาศ อ้อมฮอบของต้นจำปานะทุกคนนะก็คืองามหลายนะทุกคน ส่วนทางเทิงก็คือดอกจำปาที่โผล่ออกมาจากอ่าโงนหินเลยทุกคนนะ นี่ก็คืองามหลายทุกคน คลิปนี้จ้ะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย